พี่น้อง เลขออกแล้ว ออกวันคู่61กับ16ขั้นบกลับนั่น แล้วก็ออกเลขอัน 7997เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเช็คเลขกันพี่น้องค่ะ นอนเช็คเลขสบายใจ 754 713เอาเช็คเกิน
ขออภัยค่ะ คุณไม่ถูกงวดหน้ากรุณาเอาใหม่นะคะ ดวงคุณไม่มีงวดนี้ งวดหน้าสู้ใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออใบนี้ว่าถือ ซื้อไรใบยึดตัว306713
งวดนี้ก็เช่นกันค่ะ เลขนี้ก็เช่นกันนะคะ เลขใบนี้ก็เช่นกันค่ะ ดวงคุณไม่มีค่ะ กรุณาไปปิดทองฝังลูกนิมิต แล้วก็ซื้ออาจจะถูกได้ ขอบคุณค่ะ
พยายามกูเถอะเนาะมันไม่เลขถือจักโตป่ะนะ โอ้ย เหลืออีก3ใบยี่ดอก294781นี่ ต้องถือแล้ว
ใส่บาตรบ้าง คุณช่วงนี้ไม่ค่อยมีบุญเลย บุญไม่ค่อยหนุนคุณเลย คุณทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ถูก ดวงคุณไม่มี คุณไม่เฮง เพราะคุณเริ่มเหี้ยค่ะ
3ใบไปดิ แหงมึงเอ้ยใบที่4ก็ได้บ้าง753131ตรวจ
ณดากทองจะเยียวยาคุณทุกอย่าง หากคุณไปหาอาจารย์ อาจารย์จะทำการเยียวยาให้คุณณดากทอง
แม่งไรกูไปหอดโลกนาดักท้องบาดเอาตายกูตายเอ้ยใบสุดท้ายเราได้ใหญ่874313ตรวจสอบ
ใบนี้โชคดีนะคะ สุยนิดนึงค่ะ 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 ผิดเพียงตัวเดียวค่ะ ไม่งั้นคุณก็จะได้รางวัลที่4แล้ว
เนี่ยอยากใส่ มันไปกูถือจักใบแถว
ถือแม่งไงอีบ่าวมึงจะกูกับว่าถือกับมึงถือมึงจะล่วงหน้ากูเป็นตัวเนาะ
ก็ว่าให้กูดีใจเพราะใบ
แต่ที่อ่านก็บ่ถือ
เนี่ยขนาดด้วย นี่โทรศัพท์เป็นพวกขี้โป้